ในอุตสาหกรรมผลิต skincare สิ่งที่ทำให้เราใจฟูที่สุดเลยนะครับ คือการได้ผลิตสิ่งที่สามารถแก้ไขปัญหาของลูกค้าได้จริงๆ ทุกครั้งที่เปิดตัวสินค้าออกมาใหม่เนี่ยอิงก็จะรีบส่งให้ influ กับ content creator หลายๆคนเพื่อทดลองให้เขาเนี่ยส่ง feedback กลับมาให้พวกเรานะครับ เพราะว่าถือว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นตัวแทนของผู้บริโภคจริงๆ นอกจากการสร้างอะไรใหม่ๆ ที่แตกต่างจากคนอื่นในตลาดแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่อิงคิดว่าทำให้สินค้าของเราเนี่ยตอบโจทย์ผู้บริโภคได้นั่นก็คือการคอยรับฟัง feedback แล้วก็นำมาพัฒนาสินค้าของเราให้ดียิ่งขึ้น ทางนี้เนี่ยเราไม่ได้อยากส่งให้แค่ influ อย่างเดียว แต่อิงอยากส่งให้ผู้บริโภคจริง ๆ ด้วย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าเก่าที่รัก support และคอยใช้สินค้าของเราอยู่แล้ว หรือว่ากลุ่มเพื่อนๆใหม่ๆที่ในอนาคตเนี่ยอาจจะมาเป็นลูกค้าของเราก็ได้ วันนี้เนี่ยเราเลยได้นัดหมายกลุ่มลูกค้าแล้วก็คนทั่วไปที่ศาลาว่าการกทมเขตดินแดงนะครับเพื่อส่งมอบสินค้าตัวใหม่ให้พวกเขาแบบ Exclusive สุดๆนะครับก่อนที่เราจะวางขายจริงเลย ถือเป็นโอกาสที่เราได้เปิดช่องทางในการรับฟังเสียงผู้บริโภคโดยตรง แล้วก็เป็นการขอบคุณลูกค้าที่น่ารักของเราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ จากทางแบรนด์ INGU นะคะ เซรั่มคริสตัลตัวใหม่สูตรอัปเกรดค่ะ มาลองใช้กันได้นะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่องอมชมพูด้วยนะ
เห็น packaging แล้วก็บรรจุภัณฑ์แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะอยากใช้ไหม
สีก็สวยนะ สีถูกใจอยู่ เราก็ลองมาเยอะอยู่นะอย่างล่าสุดก็ตัว Eucerin แล้วตอนนี้ Eucerin หมด จังหวะเห็นอันนี้จังหวะมาดีอ้าวดีเลยเราจะได้ test เพราะว่าเรากำลัง plan อยู่ว่าเดี๋ยวจะต้องไปซื้อเนี่ยพอดีเลยได้ตัวนี้ไปใช้น่าจะลองดูถ้าดีก็คงใช้ต่อ
packaging สวยงามดีค่ะ น่าสนใจดี ดึงดูดเนื้อเซรั่มเบาบางดีค่ะ ไม่มีกลิ่นซาใบด้วย <laughs> ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าใช้ครีมไปเรื่อยๆอะค่ะ อะไรที่ตัดสินใจทำให้ใช้ต่อแล้วก็ไว้วางใจครีมตัวนั้นนะคะ
ก็เหมือนเราไม่แพ้แล้วมันเห็นผล
เย็นเดียว
เย็นเย็นพี่ป๊อปเขามาสักพักหนึ่งแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะฝากด้วยนะคะ อันนี้ได้ทดลองก่อนใครเลย
โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ฝากส่งข้อความหาแบรนด์ด้วยนะคะ เผื่อใช้แล้วชอบขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ก่อนจบสิ้นปีนี้เนี่ย INGU ยังมีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ให้ทุกๆคนอยู่นะครับ เป้าหมายของอิงในการทำแบรนด์นี้เนี่ยคือการเก็บ feedback จากเพื่อนๆทุกคนที่ได้ซื้อของของเราไปนะครับ เพื่อนำมาพัฒนาสินค้าต่อเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านคอมเมนต์ อ่านรีวิวหรือว่าอ่าน message จากเพื่อนๆทุกคน เหตุผลใหญ่เลยที่อิงเลือกที่จะอัปเกรดสูตรเดิมๆแล้วก็ไม่ทิ้งมันไปสร้างสูตรใหม่เลยเนี่ยเพราะว่าอิงดูว่าสิ่งที่เราเคยทำมาแล้วเนี่ยมันดีมากๆอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ทิ้งมันไปไล่ตามกระแสนะครับแต่ว่าเรากลับมายึดมั่นแล้วก็ต่อยอดมัน น้องเนี่ยน่าจะออกมาเป็น product ที่สมบูรณ์แบบแล้วก็เก่งมากๆเลย philosophy คล้ายๆกับ Apple นะครับที่เขาไม่ทิ้ง iPhone iPad หรือว่า iMac ที่เป็น product hero ของเขา แต่เลือกพัฒนาสิ่งที่มีอยู่แล้วให้ดีขึ้นทีละนิดทีละนิดให้ perfect มากขึ้นเรื่อยๆทุกๆปีนะครับ ก็เลยมาเป็น Brightening Crystal Serum สูตรอัปเกรดนะครับ การอัปเกรดสูตรเดิมแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ norm หรือว่าสิ่งที่แบรนด์ส่วนใหญ่เขาทำกันในวงการ beauty นะครับ เพราะการออกสิ่งใหม่เลยที่มันตรงตามเทรนด์ล่าสุดเนี่ยมักจะเป็นอะไรที่ขายง่ายขายดีแล้วก็สร้าง buzz ได้มากกว่าอยู่แล้ว แต่ยังพบว่าหลายๆครั้งเนี่ยสิ่งที่ออกมามันก็มีฟังก์ชันที่ซ้ำหรือว่าทับไลน์กับ product ที่เคยออกกันมาแล้วนะครับแบรนด์แบรนด์หนึ่งจะต้องมีเซรั่มลดจุดด่างดำหรือว่าริ้วรอยกี่ไลน์มันเป็น fast fashion หรือว่าการโปรโมทการบริโภคเกินขนาดนะครับหรือว่า hyper consumption ที่ไม่ยั่งยืนต่อทั้งโลกแล้วก็ผิวของเราด้วย นอกจากนี้เนี่ยเอาตรงๆเลยอิงมองว่าถึงเทรนด์จะเปลี่ยนทุกปีนะครับแต่ว่า anatomy ผิวเรามันไม่ได้เปลี่ยนตามนะ ผิวมนุษย์เนี่ยมันก็มีอยู่แค่นี้นะครับการยึดสุขภาพผิวนะครับงานวิจัยแล้วก็วิทยาศาสตร์ที่ดีเนี่ยเป็นตัวตั้งนะครับไม่ใช่เอาเทรนด์เป็นเข็มทิศนำทางเนี่ยจะทำให้เราสร้าง product ที่แตกต่างยั่งยืนแล้วก็ดีจริง ๆ ได้นะครับก็เลยมาเป็นเซรั่มฮีโร่ลดจุดด่างดำตัวนี้ของเรานะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้อิงจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามีส่วนผสมตัวไหนที่เราตัดออกเก็บไว้หรือว่าเพิ่มเข้ามาและเพราะอะไรบอกเลยว่าสูตรอัปเกรดตัวนี้จึ้งกว่าเดิมอีกนะครับสูตร 4D Serum สูตรแรกของเราเนี่ยจริงๆ ส่วนผสมมันครบมากๆแล้วแหละสำหรับการจัดการพวกจุดด่างดำฝ้าแล้วก็รอยดำต่างๆนะครับมีส่วนผสมที่ช่วยได้ครบทั้ง 4 ปัจจัยของการเกิดเม็ดสีเมลานินอยู่แล้ว แล้วตัวนั้นก็ใส่มาในเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากๆอยู่แล้วด้วยนะครับเอาตรงๆมันจะมีอะไรที่เราสามารถใส่เพิ่มได้อีกหรอ อันนี้สงสัยจากใจเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับอิงก็เริ่มจากการประกาศให้บริษัทขายสารดังๆ ทั่วไทยแล้วก็ทั่วโลกเลยทราบโจทย์ของเราก่อน อิงก็นัดประชุมนะครับแล้วก็เล่าเรื่องแบบที่อิงเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟังเมื่อกี้แหละ อิงก็ถามว่ามีสารอะไรอีกไหมที่สามารถช่วยกลไกอื่นๆ ของการเกิดเม็ดสีเมลานินได้บ้าง ก็มีคนส่งเอกสารเข้ามา pitching กันเป็นร้อยเลยนะครับจากบริษัทเคมีดังๆ เยอะมาก อิงก็นั่งอ่าน paper จนตาแฉะเช่นเคยนะครับ สุดท้ายมาเจอตัวหนึ่งที่คิดว่าใช่เลย มันเป็นการเสริมสูตรปัจจุบันได้แบบลงตัวที่สุดแล้วนะครับ และตัวนั้นก็คือ Crystalide นะครับ เป็นเคมีใหม่จาก Sederma เป็นเพปไทด์ตัวหนึ่งที่นำไป encapsulate ไขมันนาโนนะครับให้มันซึมเข้าผิวได้ดียิ่งขึ้น ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับ 4 กลไกของการเกิดเม็ดสีเมลานินแล้วนะครับ แต่เกี่ยวกับโทนของสีผิวนะครับ เกี่ยวกับความเรียบเนียนแล้วก็ความ glow ของผิว เหมือนกับที่ชื่อเขาพยายามสื่อเลย ตัวนี้เนี่ยมีงานวิจัยแบบ in vivo ที่ทำบนผิวมนุษย์จริงอยู่เยอะมากนะครับ paper หนาปึกเลย มีหลายอันที่น่าสนใจนะครับ อย่างเช่นอันนี้เลยที่เขาใช้กล้องจับสีโดยเฉพาะวัด พบว่าในปริมาณ 3%นะครับ ซึ่งก็คือปริมาณที่เราใส่มาให้เลยเนี่ย ใช้ต่อเนื่อง 6 อาทิตย์เนี่ยสามารถทำให้สีผิวติด olive แล้วก็ติด beige เนี่ยหรือว่าติดเหลืองๆนะครับมันลดลงกลายเป็นสีอมชมพูมากขึ้นได้ ซึ่งเป็น undertone ที่สะท้อนแสงได้ดีนะครับแล้วก็เพิ่มความกระจ่างใสให้ผิวโดยรวมได้ มีวิจัยที่เขาทำกับผู้เข้าร่วมคนเกาหลีนะครับแล้วก็มีภาพประกอบเยอะเลยนะครับว่าผิวเนี่ยดูอมชมพูมากขึ้น แล้วก็เล่นแสงมากขึ้น การทำงานของเขาเนี่ยคือการส่งสัญญาณนะครับให้ผิวเนี่ยกำจัดพวกเซลล์ผิวเก่า โดยเฉพาะเซลล์ผิวที่มีเม็ดสีเมลานินเก่าๆเกาะๆกันอยู่เยอะๆนะครับทำให้ผิวเนี่ยดูเหนื่อยแล้วก็ดูไม่สดใส มีวิจัย in vivo อีกเพียบเลยนะครับ ที่ชี้ต่อด้วยว่าใช้ 3%เนี่ยทำให้ผิวเนียนขึ้นมากๆ แล้วก็ดู glow จากภายในเลย ดูจากรูปวิจัยที่ไม่ได้ edit เลยนะครับ คือว้าวมาก อิงเห็นได้เลยนะครับว่าผิวเนี่ยมันดูเนียนขึ้นจริงๆ ส่วนตัวตอนอ่าน paper ครั้งแรกเนี่ยก็ยังมีคำถามอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเอาตรงๆเลย มันเป็นกลไกการทำงานที่ใหม่มากๆ มันดูแปลกใหม่แล้วก็ดีเกินจริงหรือเปล่า ก็ได้มีการ conference call กับนักวิจัยที่ฝรั่งเศสหลายครั้งเลยนะครับ เพื่อพยายามจะทำความเข้าใจกับมันมากขึ้น สุดท้ายเนี่ยก็ได้บินไปที่ lab ของเขาที่ฝรั่งเศสเพื่อ discuss กับนักวิจัยแล้วก็ด็อกเตอร์ที่คิดค้นสารตัวนี้เลยนะครับ พร้อมกับเข้าไปดูกระบวนการวิจัยของเขาจริง ๆ ด้วย เป็นทริปที่ทำให้อิงก็ประทับใจในสารตัวนี้มากๆ
เมื่อกี้ก็ได้ประชุมกับคุณเรนาตาเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาเป็น expert professor เลยด้าน encapsulation นะครับ คือเขาทำเรื่องนี้มา 20 กว่าปีแล้ว แล้วก็เป็นคนที่ดังมาก ๆ ในวงการ พี่ๆที่โครด้าเนี่ยเมื่อกี้บอกว่ากว่าจะนัดกับคนนี้ได้คือยากมาก เพราะว่าปกติเขายุ่งมากนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยที่เขามานั่งแบบสอนเราเมื่อกี้เหมือนเข้าคลาสเรียนกับเขาเลยเนอะนั่งจดโน้ตกันใหญ่เลยนะครับ คืออิงจะพูดถึงการ encapsulate สารบ่อยมากใช่ไหมบนช่องเนี้ยมันก็คือการเอาสารไปห่อหุ้มอะไรสักอย่างให้มันซึมเข้าผิวได้ดีขึ้น แต่ทีเนี้ยคุณเรนาต้าเขาก็อธิบายแบบเชิงลึกมากเลยว่าสารที่เราใช้ของเขาอยู่ณปัจจุบันมีตัว retinol ใช่ไหมที่ encapsulate แล้วก็ล่าสุดก็มีตัว crystalline ตัวเนี้ยก็ encapsulate เหมือนกัน เขาก็มาอธิบายให้ฟังว่าเออกระบวนการ encapsulate ของเขามันเป็นมายังไงทำไมเขาถึงเลือก encapsulate วิธีพิเศษของเขา แล้วก็เขามีงานวิจัยสนับสนุนยังไงบ้างนะครับ ก็ประทับใจมาก
คือเหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะอธิบายว่าทำไมการปรับโครงสร้างของ encapsulation อะแค่นิดเดียวอะมันสามารถที่จะเปลี่ยนอะไรได้เยอะขนาดไหน
เยอะมาก แล้วเขาก็บอกเลยว่าจริง ๆ แล้วอะ encapsulate อะมันไม่ใช่แค่การพยายามทำให้มันซึมได้ลึกยิ่งขึ้นเสมอไปนะ อย่างตัว Crystalline ที่เราใช้เนี่ย เป้าหมายของตัวนี้คือการทำให้มันซึมได้น้อย เพราะว่ามันต้องทำงานในผิวหนังชั้นบนให้ได้ เขาก็เลยเล่าถึงโครงสร้างของมันที่ทำไมเขาเปลี่ยนกลายเป็นตัวที่ไม่สามารถซึมได้ง่ายอะ
คือซึมให้ได้ช้าลงแล้วได้มากขึ้น
โดยที่มีความคงทนมากกว่าการไม่ encapsulate เลย
แล้วก็มี stability โครงสร้างมันยังคงอยู่ในระยะเวลานาน
รู้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจะเห็นผลดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่ากระบวนการวิจัยเขาเนี่ยเข้มงวดมากๆ แล้วก็เป็นกลางจริงๆ อยู่ใน standard ระดับโลกจริงๆนะครับ ก็เลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสารตัวนี้มันถึงแพงขนาดนี้ ส่วนผสมที่เหลือในนี้เนี่ยก็ล้อตาม 4 กลไกของการเกิดจุดด่างดำเช่นเคยนะครับ แต่สำหรับตัวผลัดเซลล์ผิวเนี่ยถ้าเกิดใครสังเกตดีๆนะครับ อิงเอาตัว Keratoline ออก แล้วก็สลับเป็นตัว Fermented Honey 2%แทน เป็นน้ำผึ้งที่ได้จากดอกกุหลาบบัลแกเรียนะครับที่เรานำมาหมักบ่มต่อเพื่อให้ได้ฤทธิ์ของการผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนโยนมากๆ จริงๆ กลไกของเขาเนี่ยเหมือนกับตัว Keratoline เลยนะครับ ก็คือการผลัดเซลล์ผิวแบบ enzyme peeling เป็นการผลัดเซลล์ผิวที่อ่อนโยนกว่ากรด AHA กับ BHA ทั่วไป มีวิจัยแบบ in vivo เทียบให้เห็นเลยนะครับว่าทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น โดยไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองเหมือนกับกรด AHA กับ BHA
เพราะว่ามันไม่ได้เป็นการทากรดลงไปตุ้มทีเดียวเลยนะครับ แต่เป็นการค่อยๆทำให้โครงสร้างของโปรตีนในเซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ยมันค่อยๆ สลายตัวออกจากกันนะครับ เหตุผลที่อิงเลือกตัวนี้มาแทน Keratalyte เนี่ยเพราะว่าเขามีฤทธิ์รองในการช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับ เพราะว่ามี gluconic acid ที่เจอได้ในน้ำผึ้งก็เลยเป็นตัวที่สามารถช่วยเพิ่มความกระจ่างใสได้แบบ double ไปเลยสำหรับการยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานินเนี่ยก็ยังคงเป็นตัว Sepiwhite 0.5%นะครับ แล้วก็ยังมี Vegan Glucosamine กับ Niacinamide ที่ช่วยยับยั้งการผลิตแล้วก็การขนส่งเม็ดสีเมลานิน กับสารสกัดจากกาแฟเชียงรายช่วยต้านอนุมูลอิสระเช่นเคยนะครับ โดยรวมก็เป็นเซรั่มที่ส่วนผสมครบจบที่สุดสำหรับจุดด่างดำใน 1 ขวดแล้วนะครับ ช่วยได้ครบทั้ง 4 ปัจจัยของการเกิดจุดด่างดำแล้วก็ยังเสริมเรื่องของการทำ undertone ให้มีความ glow ชมพูเล่นแสงแล้วก็เนียนมากขึ้นด้วยนะครับ เนื้อสัมผัสเนี่ยเป็นเซรั่มที่ซึมง่ายแล้วก็ชุ่มชื้นเหมือนเดิมเลยนะครับ ส่วนตัวเองว่าซึมเร็วกว่าตัวเก่าแล้วก็สบายผิวกว่านะครับ แต่ว่าก็อยากได้ความคิดเห็นจากเพื่อนๆเหมือนกัน มีใครได้ใช้ตัวเก่าอยู่แล้วก็ได้ลองตัวใหม่บ้างนะครับ มาเล่าให้ฟังกันด้วย สูตรนี้ก็ไม่มีน้ำหอมเช่นเคยนะครับ แล้วก็เราก็ได้ส่งการทดสอบแพ้แล้วก็ระคายเคืองที่แลบนอกตามมาตรฐาน INGU เช่นเคย ผ่านการทดสอบบนผิวมนุษย์จริง 30 คน แล้วก็เกรดโดยแพทย์ผิวหนังนะครับว่าโอกาสการแพ้ต่ำเหมาะกับผิวแพ้ง่ายสำหรับ packaging ครั้งนี้เนี่ยเราเปลี่ยนเป็นแบบที่รองรับการทำ refill ได้ในอนาคต แต่ด้วยความที่เป็นสูตรใหม่เนี่ยอิงเลยอยากลองขายก่อนนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะทำ refill ดีไหมใดๆก็ตามอิงว่ามันสวยขึ้นนะ glam ขึ้นนะครับ แล้วก็ยังคงใช้วัสดุ PCR รักโลก เช่นเคยเลยนะครับ ก็เลยตอบโจทย์มากๆ แต่กว่าจะมาเจออันเนี้ยใช้เวลานานมาก ขอชื่นชมทางทีม Product Development ของอิงเลย เพราะอิงคิดอยู่นานมากเลยนะว่าจะเปลี่ยน packaging ยังไงให้สวยขึ้นแล้วก็ innovative ขึ้น แต่ว่าต้นทุนห้ามสูงขึ้น เพราะว่าอิงไม่ได้อยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยต้องจ่ายแพงขึ้นแค่เพราะ packaging ถ้าแพงขึ้นเนี่ยอยากจะให้เป็นเพราะว่าเราเอาเงินไปลงกับวิจัยกับส่วนผสมที่ดีขึ้น จนทีมก็ได้ไปดีลมาในราคาที่ใกล้เคียงกับ packaging เดิมมากๆเลยนะครับ ก็ต้องขอชื่นชมสุดๆ ราคา Brightening Crystal Serum สูตรอัปเกรดอันนี้เนี่ยอยู่ที่ 790 บาทสำหรับ 50 ml นะครับ เป็นราคาที่แพงขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับ แต่ว่าอิงก็เพิ่มปริมาณจาก 40 ml ให้กลายเป็น 50 ml ให้ด้วย บวกกับส่วนผสมใหม่ๆที่ใส่ตามโดสการวิจัยเลยนะครับ อิงคิดว่าเป็นราคาที่คุ้มมากแล้ว โดยเฉพาะถ้าเกิดเทียบกับผลิตภัณฑ์อื่นๆในตลาดนะครับ ทางนี้เนี่ยสูตรเดิมเราก็ยังผลิตต่อแล้วก็ขายต่อเช่นเคยนะครับ เพื่อจะได้เป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆหลายๆคนที่มีงบแตกต่างกัน ก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของ INGU ที่เพื่อนๆทุกคนชอบกันนะครับ หวังว่าจะทำให้ skincare routine แล้วก็สุขภาพผิวของเพื่อนๆทุกคนเนี่ยดีขึ้นได้นะครับ ใครได้ลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้างก็มา feedback ให้อิงฟังด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเช่นเคยนะครับที่ให้อิงแล้วก็ทีม INGU เนี่ยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนๆทุกคนนะครับเราไว้เราเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย